จากกรณีในวันที่17มีนาคม2 0 2 3ประธานโจเมื่อแซนดรับหนึ่งของซอปปล่าเดี๋ยวออกมามปวดงูภาพและขอความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อเป็นกระบอกเสียงเหตุกับปราชสชนจำนวนหลายที่ได้หาผลกระทบจากโครงการสามปรานที่หน่วยงานของหลักเดี๋ยวแรงนำธรรมศาสตร์ที่เป็นแรงธรรมหากินของปราชส่วนมาตังแต่รุ่นพอรุ่นแม่มอบให้นาลงทนจีนสัมปรานและมิการติดายเตือนห้ามปราชส่วนลงหาปูหาป่าในแรงนำดังกล่าว โดยเรื่องนี้ประท่านโจวได้โปรดขอความเอาไว้ว่าประชาส่วนอาศัยอยู่ในเขตนั้นหาบไห้หาปูหาป่าพอสังวนเอาไว้ให้นักลงึ้นจีนใส่แรงน้ำเป็นบอนเลียงปูไข่หับใส่จีนเง่นยวนมันหอมหวานต่อกับเรื่องนี้สำนักข่าวไอเฟได้ลงติดตามหาความจริงและมีการรายงานในวันที่20มีนาคม2003ว่า ในวันที่16กุมภาพันธ์ปี2 0 2 3ห้องวาการเมืองปากสั้นแขวงบริคัมไซได้ออกแจ้งการและขัเตือนห้ามประชาส่วนหาปูหาป่าในเขตอ่างนา้ำห้วยเสียดอย่างเด็ดขาดพอเขตดังกล่าวเมื่นเป็นเขตทดลองเรียงปูแม่น้ำของฉินโดยมีการกำหนดเขตห้ามหาปูหาป่าในแหล่งน้ำดังกก่าเพื่อวัดจากน้านา้ำเขาหาฟัง10เมตรถ้าหากว่าบุคคลใดหรือผู้หาปา่าละเมิดคำสั่งก็จะถูกตักเตือนและถูกปับไหมตามระเบียบการ ต่อกับเรื่องนี้ประซาสนเที่ยาศัย่ไก่กับอ่างน้ำหวยเสียดก่าวกับสำนักข่าว RFA ในวันที่ส0มีนาปี2 0 2 3นบวา่านับตั้งแต่ของการเมืองปากสัน้นมีคำเตือนห่ามประซาสนหาปูหาปลาในหวยเสียดมาบริโภคก็ได้สร้างความเดือดห่อนให้กับประซาสนในพื้นที่พอแรงน้ำดังเกา่าแมนเป็นแรงทีมาหากินของประซาสนมาตั้งแต่ดวนนั่น เข่เข้าใจเพราะว่าเป็นทั้งเขตอนุรักษ์แล้วก็ที่อันนี้นี่เพราะว่าเทืดเดินก๊อปแล้วก็เทือดเป็นมีอันนี้เป็นเขตอนุรักษ์ของกินพร้อมนี่จะเพิ่นไปปักปลักแล้วเพิ่นปักปลักแล้วจะมีอยู่ป่าเพราะว่ามันจะมีป่าอยู่โดดแล้วเพิ่นเฮ็ดเป็นอันเป็นบ่อนหากินของประชาชนแต่โดดแล้วแล้วตอนนี้มันมีโครงการปักปลักแล้วคนหาประชาชนลงไปหาหาจะห้ามวางเดือดแล้ว ปลาซาโนอีกทานหนึ่งอยู่บ้านเดียวกันกาวานนบตั้งแต่ของการเมืองมีคําเตือนหานประซาชนหาปูห่หาป่าในเขตดังกล่าวประซาชนก็จําเป็นต้องออกไปหาปูห่หาป่าอยู่เขตอื่นตามสาขาแม่น้ห้วยเสียดเพื่อมีายใดและมีปู่มีป่าเลี้ยงครอบครัวอยู่ในระว่างการทดลองนี่แหละเขาก็หากินอยู่มาแต่ใดแล้วก็ม,มาแต่พูดแหละ สมัยผู้ชาทันยัยเขาก็ใส่เร่งน้ำนี่แหละกปูกปลากินใชม,มันก็<ะ>สมบูรณ์เยอะพระเจ้ากับสีมีล่าทำชน,นั่นชนนี่แมเป็นเคสังวันเดอร์ยังสิ่แล้วชาวบ้านสัตว์ที่ได้กินลากินในพ้อนที่บรชเชือเพลงสงวนขอหฮัทแบบกินประจำวัดก ระชาส่วนย่บานหวยเซียดอีกทางหนึ่งบอกในทํานองเดียวกันว่าปัจจุบันภาษาสนอยู่ในเขตดังเกาแมนภาษาหมาถเข้าไปหาปูห่หาป่าได้พอเขตดังเกาวนวลงเทีนจีนได้สัมประทานไปแล้วส่วนประชาส่วนก็ต้องออกไปหาปูห่หาป่าอยู่ในแหล่งน่าใหม่เพราะว่ากระเจ้าทดลองอันคนจีนที่เข้ามาทดลองเลี้ยงกับปู่เขตนะกับเจ้า,าตัวนี้เพื่อนำมาทดลองเลี้ยงเพื่อเื่อเจ้าเพือเ่อจะการกันกนะเปินเขตอกันจังหวัดหนานาคิดเน่ยเจาจะฟัง ห้างห้างกัดอันตะฟังเนาะฟังงน้ำตักฟังน้ำไปหานะแบบกาบกไก่ก็ยังคือปกติเลยหาปลาทีปกติแต่ว่าเียดที่วากับเจ้าทดลองยงังก็ถือว่าบุให้เข้าไปเยอะ สำนักข่าวไอเอฟเอรายงานอีกว่านอกจากอ้างนามหวยเสียดแล้วทางการเล่ายังได้ยกที่ดินอยู่ในเขตบ้านดังกล่าวให้กับบริษัทแอกโปรเจกต์จำกัดของนายลงทิ้นจีนเพื่อโครงการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเกลือห้องหับหนาท่องเที่ยวจีนเป็นหลักเส่งคขาดว่าโครงการนี้จะเปิดให้บริการพร้อมกับความมิตรภาพลาวไทยแห่งทีหา้าที่กำลังสร้างขึ้นระหว่างแขวงบริคัมไซกับจังหวัดบึงการของประเทศไทยเส่งคขาดว่าจะเปิดให้บริการได้ในปี2 0 1 4 ในเขตดังกล่าวแมนมีอายุสัมปทาน70ปีเจ้าหน้าที่รัฐที่ฮูเกี่ยวกับเรื่องนี้กาว,วาในหลายปีที่ผ่านมาบริษัทแอกโปรเจกต์ซึ่งเป็นบริษัทของนายลงทุนจีนได้เข้ามาห่วมเทินกับนักธุรกิจเล่าเพื่อเหตุโครงการพัฒนาอ่างน้ำห่วยเสียดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อห้องหับหนักท่องเที่ยวจีนและในเขตพัฒนาก็มีการสร้างเขตทดลองเรียงปูแม่นม้ำไปพร้อมกันดังผู้เทศเวียกกับโครงการสัมปทานชานหนึ่งกาว,วา อยที่เข้ามาเข้ามาแล้วเนอะแต่ว่ายัางบุ้งงว่ามันเขาก็สร้างน่าจะบุว้ว่าที่พัฒนาเป็นฮอตสเดี๋ยวนี้เหมายว่ามีนักธุรกิจจีนเข้ามาลงทุนแล้วแต่ว่าสร้างแล้วแต่ยังบุ้งงว่ามันสร้างเป็นฮอตสายแล้วเดี๋ยวนี้แรงท่องเที่ยวมันเป็นแบสโรงแรมพวกพวกมันเป็นพวกสนามฟอกสนามฟล็อกพวกนี้นะเลี้ยงก็ปู่เหรออธานก็เพิ่นติดไปอ่าโฆษณาเมือไงอย,ยอยู่ทางทางเข้า,ท,า,ขาทีา่มันแทนขวาราไทย กอนานีในวันที่16ธันวาปี2 0 6 2ท่านหลีฟงพ่วงด้วยการบริษัทแอคโปรเช์จำกัดและผากส่วนเกี่ยวของของไฟเล่าได้รวมกันจัดพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อก่อสร้างสวนหับแขกของผู้บริหารเขตพัฒนาก,รก,รรการท่องเที่ยวพิเศษยูที่เคตอ่างนา้ำห้วยเสียดเมืองปากสัน โดยโครงการนี้แมนจะประกอบมีหลายเขตยียตัวอย่างเช่นเขตการค้าเขตท่องเที่ยวพื้นเมืองเขตโองเฮมงานผักสากนเขตสนามกอล์ฟเซิงทั้งหมดนี้แมนมีพื้นที่รวม39เฮกตาร์และคาดว่าจะใช้งบประมาณในการก่อสร้างรวมห0าสล้านดอลลาร์สหรลักและคาดว่าจะใช้เวลาในการพัฒนาประมาณ 2- 3ปี